ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีอัปเดตใหญ่อัปเดตหนึ่งอย่างอัปเดตฮาโลวีนที่ได้ปล่อยตัวละครออกมา สอง ตัว นั่นก็คือเวโรนิก้าและเกตหกหกหก โดยในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเกตหกหกหก เรื่องสกิลและแนวทางการเล่น หลังหายไปนานมากเลยทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางการเล่นกับสกิล เราจะมาทำความรู้จักกับ Sixer หรือเกตหกหก กันก่อน โดยเกตหกหก หรือ Sixer เนี่ยจะเป็นตัวแทนของความโกรธแค้น และความมืดของจิตใจ โดยรูปร่างของเกตหกหกหก เขาจะเป็นปีศาจตัวสูง โดยใบหน้าเขาจะดำสนิทพร้อมกับเขาของเขาที่มีสีแดง รวมถึงมือและเท้าของเขาด้วย รวมไปถึงหาง โดยหางเขาจะเป็นหางคล้ายๆปีศาจที่มีรูปโลโก้ Roblox อยู่ตรงท้าย โดยตามปกติแล้ว เกตก็ยังเป็นรูปร่างเหมือนคนปกติทั่วไป แต่เขานั้นดันโดนกลั่นแกล้ง เพราะว่าเขานั้นมีหมายเลขหกหกที่ชื่อทำให้เขานั้นสื่อถึงความย่ำแย่ความโกรธแค้น และสื่อถึงความอัปมงคล แต่ยังไงเขาก็ยังมีเพื่อนที่ดีที่สุด ใช่ นูบ โดยทั้งสองคนก็ได้เป็นเพื่อนกัน คุยเรื่องชีวิตด้วยกัน โดยที่นูบนั้นไม่ได้สนใจเรื่องข่าวลือ Sixer หรือเกตหกหกหกเลย ในตอนแรกความรักระหว่างเพื่อนมันก็เป็นได้ดี แต่สุดท้ายมันก็ได้จบลง เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบของเกตเอง ที่อยากจะแซงนูบและมองว่านูบนั้นมีแต่สิ่งดีๆ ไม่เหมือนเขาที่เอาแต่โดนรังแก และโดนกลั่นแกล้งมาโดยตลอด ทำให้ตัวละครเกตกระดูกได้บิดเบี้ยว ข้อต่อได้งอ แล้วก็มีเขางอกออกมาทำให้กลายเป็นปีศาจร้าย เกตได้พยายามซ่อนร่างกายของตนเพื่อไม่ให้นูบรู้ แต่นูบก็อยู่ข้างหน้าเขาแล้ว นูบได้เห็นทุกอย่างแล้ว นูบไม่เชื่อกับตาตัวเอง เพราะข้างหน้าของเขาคือปีศาจร้ายที่คนอื่นเขาลือมา และมันเป็นเรื่องจริง ถามว่า เออ อะไรต่อเหรอ เออ หลังจากนั้นนูบกับเกตหกหกก็ได้ไปเจอสเปกเตอร์ สเปกเตอร์เลยหลอก หลังจากนั้นก็เข้ามาใน Forsaken แค่นี้แหละจบ เรามาดูในด้าน stat บ้างดีกว่า ความยากในการเล่น สาม ดาว เลือด สองพันห้าร้อย damage ยี่สิบเจ็ด stamina หนึ่งร้อยสิบ ความเร็วในการเดิน เก้า และความเร็วในการวิ่ง ยี่สิบเอ็ด ส่วนสกิลจะมีอยู่ทั้ง สี่ สกิลด้วยกัน สกิล หนึ่ง Clawing Slash หรือเป็นการตีปกติ damage ยี่สิบ และยังแยกออกมาอย่าง Eviscerate วิธีใช้คือหากเรายังกด เอฟ หนึ่ง ค้างไว้ สกิลนี้จะเป็นการพุ่งไปตีเซอร์ แล้วเรายังจะได้เลือดกลับคืนมา สิบ หน่วยด้วย และคุณใช้ไม่โดนจะเป็นการลดเลือดแทน สกิลที่สองอย่าง Demonic Pursuit สกิลนี้จะเป็นสกิลพุ่งที่สามารถพุ่งไปหาเซอร์ตามที่เราเล็งเอาไว้ได้ และเราหันหน้าจอขึ้นมันจะสามารถพุ่งขึ้นไปข้างบนแล้วลงมาได้ แต่เมื่อเรากดค้างค้างน้อยที่สุดจะได้ damage ที่ ยี่สิบหก แต่ถ้าค้างมากที่สุดจะได้ damage สี่สิบ เลย บอกได้คำเดียวเลยว่าสกิลนี้เป็นสกิลที่โกงที่สุดในเกมยังว่าได้ ทั้งเคลื่อนที่ได้ทั้งกระโดดได้ หู damage แรงอีกหูทุกคนโกงมากเลย สกิลที่สาม Final Cry จะเป็นการปล่อยเสียงคำรามออกมา ถ้าโดนเซอร์จะโดนไฮไลท์เป็นเวลา สิบสอง วิรวมไปถึง Survival จะมีหน้าจอที่เบลอร์เวลา สี่ วินาที จากประสบการณ์บอกเลยว่า Guest หกหก ปากเหม็นจัดอะเอาสภาพเบอร์เลย กลับมากันต่อดีกว่าโดยเจ้าสกิลนี้จะมีระยะที่ค่อนข้างจะสั้นก็ไม่ได้ เรียกว่ากลางก็น่าจะดีกว่า สกิลสุดท้าย Blood Rush ถ้าจะเอาง่ายๆ เจ้าสกิลนี้ก็แค่เป็นสกิลค้นหาคนตาม killer ปกติ แต่ถ้าผมบอกมันว่ามันไม่ธรรมดาล่ะ ซึ่งใช่ครับเจ้าสกิลนี้มันมีทั้งหมด สอง phase ด้วยกัน ซึ่งเราจะพูดถึง phase ที่ สอง หรือ Blood Hunt ถ้าหลอดเลือดเราครบ ห้าสิบ แล้ว Blood Rush จะกลายเป็น Blood Hunt ได้ทันทีเลย ถ้าเราเลือกที่จะกดใช้สกิล สกิลเราจะถูกทำงานและทำให้เกิดอย่างโหมด Blood Hunt ขึ้นมา เวลาจะถูกหยุดลง หน้าจอทั้ง Sur และ killer จะเป็นสีแดง แล้ว Guest หรือ Sixer จะวิ่งเร็วขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์แล้ว Guest หกหก ก็จะเห็นทุกคนเป็นไฮไลท์สีแดงเป็นระยะเวลา ห้า วิ ทุกๆ ครั้ง ส่วนคนที่ติดสถานะ Hemorrhage อยู่จะถูกจะถูก mark เป็นออร่าสีขาว โดยในโหมด Blood Hunt Guest หกหก จะไม่สามารถโดน stun ได้จากพวก Sentinel หมดเลย แล้วทุกสกิลจะถูกรี cooldown หมดเลย รวมไปถึงได้ buff ด้วย เช่น Demonic Pursuit ที่จะทำ damage แรงขึ้น Inferno Cry จะมี damage ขึ้นถึง สิบ เลย ถ้าใช้สกิลโดนจะได้ speed เป็นเวลา สาม วิและ strength หนึ่งเป็นเวลา แปด วิ ซึ่งบอกได้เลยว่าแม่งมึงจะโกงไปไหนวะเพื่อน แนวทางการเล่น Sixer หรือ Guest หกหกหก ไอตัวนี้ก็เล่นได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ เพราะมีทั้งสกิลระยะไกลระยะใกล้มีทั้งหมดเลย สกิลตีผมแนะนำให้กดค้างไว้ด้วยนะครับ เพื่อทำ stack กันได้ ถ้าจะเล่นแนะนำให้เป็นมุมมองบุคคลที่ สาม นะครับ หรือก็คือมุมมองที่เห็นรอบตัวนั่นเอง ก็ไม่ให้พวก Sentinel เช่น Two Time หรือ Guest มาบล็อกเราได้นะครับ ส่วน Blood Hunt ได้ตอนไหนให้รีบใช้เลยนะครับ เพื่อหยุดเวลา ส่วนข้อเสียก็คือขนาดตัวของ Guest หกหก นะครับ ที่ Sentinel สามารถโจมตีเราได้ง่ายมาก เช่นแชนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งวิธีแก้ทางก็ Sentinel ตอบโจทย์เลยครับ จบ